สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่สิบไอวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดปีหกแปดนะครับผม กับแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนแปดปีหกแปดนะครับผม ครับผมก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe นะครับผม เอฟ ซี ท่านใดอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับไลน์เชฟหนุ่มนะครับผม ศูนย์แปดเจ็ดนะครับผม เก้าหกหก ห้าหกศูนย์ห้า ไอ ดี ไลน์นะครับผม สำหรับวันที่สิบหกเชฟหนุ่มให้เด่นที่ สี่ ห้า แปด วิ่งลูกที่สี่ผลออกสาม สอง สี่กับสอง หกเข้าแค่ตัววิ่งนะครับผมสี่เนาะ เข้าตัววิ่งลูดนะครับผม วันนี้ตามต่อครับ โค้งสุดท้ายแล้ว <laughs> ถ้าไม่ทำวันนี้ก็คงพรุ่งนี้ก็คงจะไม่ทันแล้วนะครับผม ก็เลยต้องวันนี้เที่ยงก็อยู่ในไร่ครับผม ต้มมาม่าแล้วก็ทำคลิปต่อเลยครับผมไม่ได้กลับบ้าน อยู่ในไร่ลมเย็นๆเดี๋ยวทำคลิปเสร็จก็ พักผ่อนสักชั่วโมง แล้วค่อยลุยงานไร่ต่อ เฮ้ยวิถีชาวไร่ ครับผม ก็เนี่ยครับผมเชฟหนุ่มก็ต้มมีแก๊สปิกนิกก็ต้ม มาม่า แล้วก็อยู่ในไร่นะครับผมบรรยากาศในไร่ตอนเที่ยงๆนะครับผม ลมฝนก็จะตก อยู่ในไร่เชฟหนุ่มครับ อันนี้วันนี้ก็ทำหญ้าแถวแถวแปลงนี้ครับผมทำ ทำหญ้าครับคือถากหญ้าเก็บหญ้าครับผม ก็อยู่แบบในไร่สบายๆครับผมต้มมากินแล้วก็นอนพักผ่อนทำคลิปเสร็จก่อนครับผมไปครับชมแนวทางของวันที่ เอ่อ ไหนวางกล้องไง วันที่ วันที่หนึ่งนะครับแนวทางของวันที่หนึ่งนะครับผม ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดคงไม่ไลฟ์ลมมันแรงด้วยต้องทำคลิปดีกว่ามันตัดต่อได้ เดือนแปดนะครับผมปีหกแปดนะครับผม รัฐบาลไทยนะครับผม โค้งสุดท้ายแล้ววันที่สามสิบเอ็ดแล้ว เด่นนะครับผม เด่นของวันนี้ เด่นที่ สาม สาม ห้า แล้วก็หกนะครับผม วิ่งลูดนะครับผมวันนี้วิ่งลูดนะครับ เชฟหนุ่มเป็นเลข แนวทางคำนวณนะครับผมไม่ใช่เลขสูตรครับ ลูดที่ ห้านะครับผมวันนี้ วิ่งลูดที่ห้า สามห้านะครับผม สามหก แล้วก็สามเจ็ดนะครับ ส่วนห้าก็จะเป็น ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ส่วนหกนะครับผมก็จะเป็น หกเจ็ด หกแปด แล้วก็หกเก้านะครับผม ชุดเบิ้ลก็จะเป็น สามสามนะครับผม ห้าห้า แล้วก็หกหกนะครับผม ชุดสามตัวเชฟหนุ่มจัดเป็นแบบชุดใหม่ให้นะครับผม ชุดสามตัว จัดไปที่ สาม ห้า หกนะครับผม สาม ห้า เจ็ดนะครับ แล้วก็สาม ห้า สี่นะครับผม ส่วนอีกหนึ่งชุดก็จะเป็น สี่ สี่ หก แปดนะครับผม ประมาณนี้ครับแนวทางของ ชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะครับ แนวทาง รัฐบาลไทย วิ่งลูดที่ห้านะครับผม เน้นสามห้านะครับผม ห้าสามอย่าลืมกลับด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะว่าไม่เตือนสามห้าห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปดนะครับ ชุดเบิ้ลห้าห้านะครับผม ชอบห้าเน้นห้าสามห้าหกนะครับผม แล้วก็ สามห้าเจ็ด สองชุดนี้ครับผม ตามไว้ด้วย ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะครับผมไม่ชอบก็ผ่าน ขอให้ เอฟ ซี เชฟหนุ่มเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามอีกครั้งนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสรุปกันช่วงเย็นๆนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ